สวัสดีครับ กราบสวีดัสสวัสดีพี่น้อง ชาวไทยทุกคนด้วยนะ วันนี้จะมาสอนโหลดโปร Free Fire นะ จะเป็น พี่ต้อมแสนดีนะ พี่ต้อมแสนดีเลย อันนี้นะ อันนี้เลย โอเค กดเลย เข้าไปที่แอปแตกไฟล์เลยนะ ใครที่จะเอา Free Fire Max ก็เอา ใครที่จะเอา Free Fire ธรรมดาก็เอานะ กดออกก่อนนะ เข้ามาอันนี้ นี่นะ นี่กดเข้าไป จะเห็นก็นี่ กด Free Fire Max โอเค กดตรงนี้ กดตรงนี้ โอเค กดออกนะ กดออก กดออกเลยนะ ปัด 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 ปัดไปให้หมดเลยนะ ปัดไปให้หมด จากนั้นเราก็ปิดเน็ตนะ ปิดเน็ตของเรา เข้าไปที่ YouTube โอเค ก็ออกนะ ก็อ๋อนี่เข้าไปที่แอปแตกไฟล์ หาคำว่าดาวน์โหลด นี่นะ ก็จะมีนี่ นี่นะ โปรตัวนี้ มันจะขึ้นมาสองนะ ใครจะเรียกตัวนี้ก็เอาตัวนี้นะ ใครจะเอาพี่ต้อมแสนดีก็เอานะ ใครจะเอาพี่ต้อมแสนดีก็เอานะ กดพี่ต้อมแสนดี กดตรงนี้นะ ตรงนี้ โอเค กดเข้าไปนะ แล้วก็กด ติดตั้ง ติดตั้งเลยนะ ติดตั้ง กดเปิดนะ กดเปิด โอเค กดเปิดแล้ว กดไปที่ตรงนี้ ออกจาก YouTube เดี๋ยว กดตรงนี้นะ ตรงนี้ ออกจาก YouTube ก็ตรงนี้ กดตรงนี้เลย ออกจาก YouTube เลยนะ เข้ามาตรงนี้ ก็เอา กดเข้าไปที่เลือกเมนูเลยนะ เขาก็จะบอกว่าให้ใส่รหัสนะ เราก็ใส่ไป อันนี้นะ M R O เอ้ย T O แล้วก็ M นะ อันนี้ก็ F F ก็อย่างนี้นะ ก็ 10 โอเค นี่นะ รหัสนะ เราก็เข้ามาแล้ว นี่นะ แล้วก็กด กด กดไว้หมดเลยนะ โอ้ย อันนี้เอาแค่นี้พอนะ นี่ นี่นะ นี่ นี่ นี่เลยนะ ขวายาวแล้วกว้างนะ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้สอนแนวไหนอีก บอกมา โปรเกมอันไหนอีกบอกมา ลงไฟล์ลงมอด ผมได้หมดนะ บ๊ายบาย